คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้ไม่น่าจะทันแต่ถ้าสุดสัปดาห์หน้าใครที่ยังไม่มีที่เที่ยวที่เช็คอินมาค่ะมาทางนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะจะพาไปตามพี่แจ็คเกอรีนกันไปกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะไปดูบรรยากาศดีๆที่ร้านครัวลุงรงค์นะคะของคุณจตุรงค์โพธารามวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
สาวๆวันหยุดแบบนี้นะคะ นี่เลยเราต้องมาที่ครัวลุงรงค์
คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่อากาศดีมาก
ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
อ๋อ
ร้อนอบอ้าว
นี่คือสัมภาษณ์วิดีโอคอลหลายรอบมากเพิ่งมาครั้งแรกตัวเป็นๆเนี่ยเจอตัวเป็น
ส่วนใหญ่เขามากันหมดแล้วมีเธอคนเดียวที่ไม่มา
ๆนี่ไงได้มาแล้วเนี่ยลุงรงค์เดี๋ยวจะไปดูข้างในนะคะ ว่าร้านลุงรงค์ครัวลุงรงค์เนี่ยมีอะไรเด็ดบ้างเราก็เดินเข้ามาเราก็
มีวุ้นมะพร้าวมีลอตเตอรี่ขายก็เหมือนทั่วไป
ลอตเตอรี่อ่ะลอตเตอรี่นิดนึง
7887วันนี้
จริงปะเนี่ยหมูข้างในคือลุงรงค์มีหมดเลยเนาะ
อย่าตีเป็นร้านอาหารเพราะว่าเราสร้างอันนี้ขึ้นมาไม่ใช่เป็นร้านอาหาร
มีร้านทำผมด้วยเหรอ
ใช่มาโกผมไง
เอาเหรอ
แล้วก็มี ตามธรรมดาอันนี้จะเป็นที่ขายของหลอกเด็กหมูหันนี่แน่นอนต้องจอง
ต้องจองเหรอ
ไม่จองไม่ได้เพราะหมูหันเนี่ย เราต้องเตรียมตัวมันไม่ใช่ผัดกะเพรา
ค่ะ
เราต้องเตรียมว่าวันนี้คนจะมาเวลานี้ถ้าเกิดคนมาเวลาที่เขาจะกินพร้อมกัน20คน20ตัวเราทำไม่ทันไง เพราะตัวมาทำชั่วโมงกว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สบายดีนะคิดถึง
อันนี้คือการเรียกลูกค้าไม่ใช่ไล่นะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออาหารต้องอร่อย
ด้วย จริง
ถ้าอาหารไม่อร่อยแล้วมันก็
ใช่
เดี๋ยวถามตอนนี้
อุ้ย รีวิวหน่อยค่ะอาหารร้านครัวลุงรงค์เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ เมื่อวานแชทบอกน้องพีไว้ว่าวันนี้จะมาอะไรต้องรู้จักน้องพีส่วนตัวค่ะ
อ๋อรู้จักน้องผีส่วนตัวด้วย
น้องพี่
สำเนียงมาจากที่ไหนเนี่ยสำเนียงนะ
นครปฐมค่ะ
นครปฐม
ใกล้กันอ๋อนะคะ
คือ มันดีใจตรงที่กลับมาไม่ต้องมีใครขอเงิน
อ๋อแค่นั้นเนอะ
แค่นั้นดิ แต่ก่อนนั้นอะ ทุกคนทำตาปิบๆอะ ต้องมาบรรยากาศแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
ยิ่งเวลาทำคลิปทำอะไรด้วยแล้วคนชอบก็เลยอยากมาอีกอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วอาหารดันอร่อยอีกมีหมูหันอีก
พูดถึงศาลหน่อยศาลอันนี้คือเป็นที่เช็คอินอันใหม่เลย
ศาลเจ้าแม่ทงทงอยู่ที่ JR Green ห่างจากตรงนี้ประมาณ400 เมตรมีกระไดลอยฟ้าเหมือนขึ้นไปแล้วถ่ายรูปกลางอากาศแล้วก็มีหุ่นเจ๊แต๋วสูง4
ค่ะ
เมตรแล้วก็มีเจ้าแม่ทงทงกับพ่อปู่แอนนา
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ซึ่งเป็นศาลปลอมแต่เวลาคนจอดรถจะไหว้กันทุกคนเลย
ค่ะ
พอไหว้เสร็จแล้วเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็บอก ทุยทุย <laughs> แม่งปลอมหลอกกู
สร้างสีสัน
มันเป็นตลกอะคนตลกอะมันก็ต้องทำอะไรที่มันชาวบ้านเขาไม่ทำกัน
มากันได้ค่ะครัวลุงรงค์วันไหนยังไงบ้างคะบอกเวลา
เปิดทุกวันตั้งแต่5 โมงเช้า5 โมงครึ่งอาหารออก5
ค่ะ
โมงครึ่งปิด1 ทุ่มตรง
ค่ะ
โทรมาเท่านั้น 641506840 เท่านั้นเองนอกนั้นไม่ต้องจองเลย
แล้วก็ที่สำคัญก็มีเจเจอะไรนะเจอากีนแล้วก็
เจอากังเต้นแดกหมูหัน
ถ้าก่อนไปถ้าให้ลุงรงโชว์หน่อยว่า เนี่ยคลิปที่เราจะได้ดูต่อไปในเพจลุงอ่ะจะเป็นคลิปอะไร
คลิป ซอมบี้ไง
เดี๋ยวจะได้เจอพีด้วยเดี๋ยวหนูรอดูนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่าไปนะบรรยากาศก็ดีอาหารก็พร้อม
อยากไปถ่ายรูปเช็คอินสวยๆอะไรอย่างนี้
แต่ต้องหาเวลากันก่อนแหละพวกเราสามคนแต่คุณผู้ชมไปได้แน่นอนเนาะ จ้ะ โอ้แอบไปไม่บอกเลยนะเนี่ย